ครับขอบคุณครับเชิญท่านสุทนครับ ท่านผู้อภิปรายกรุณารักษาเวลาด้วยนะครับ ถ้าท่านเพิ่มกันคนละ3 นาทีนี่ก็ ยืดเยื้อนะครับก็ฝากด้วยนะครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ และสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ กระผมสุทนกล้าการขาย สมาชิกวุฒิสภาหมายเลข169กลุ่ม18สื่อสารมวลชนจากจังหวัดอุทัยธานีครับ ขอร่วมอภิปรายคัดค้านร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร หรือที่เรียกกันตามภาษาชาวบ้านว่า กฎหมายบ่อนคาสิโน ด้วยเหตุผลทางด้านจริยธรรม และคุณธรรมของสังคมไทย ซึ่งกระผมเห็นว่าเป็นรากฐานสำคัญยิ่งกว่าประโยชน์ทางเศรษฐกิจใดๆซึ่งมีเนื้อหาหลักในการเปิดโอกาสให้มีการจัดตั้งบ่อนคาสิโนอย่างถูกต้องตามกฎหมายในประเทศไทย ในห้วงเวลาที่บ้านเมืองเราเผชิญกับความเหลื่อมล้ำความเปราะบางของครอบครัว และปัญหาทางศีลธรรมที่สั่งสม กระผมขอตั้งคำถามว่า เรากำลังจะสร้างสังคมแบบใด หากรัฐบาลเลือกที่จะให้การรับรองธุรกิจที่ตั้งอยู่บนความโลภ ความหลง และการทำลายสติของประชาชน การพนันไม่ว่าจะแต่งตัวดีเพียงใด ไม่ว่าชื่อจะเปลี่ยนเป็นสถานบันเทิงครบวงจร หรือ Entertainment Complex แก่นแท้ของมันก็คือการหากำไรบนความสูญเสียของผู้อื่น เป็นธุรกิจที่วัดค่าชีวิตของคนด้วยตัวเลขในบ่อน ไม่ใช่ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ เราจะอธิบายต่อเด็กไทยอย่างไรเมื่อรัฐบาลบอกว่าการพนันถูกกฎหมายแล้ว ขอเพียงแค่ภาษี เราจะกล้าสอนให้เด็กและเยาวชนไทยเกี่ยวกับความซื่อสัตย์ ความสุจริตความพอเพียงหรือความรับผิดชอบ นี่ไม่ใช่แค่กฎหมาย หรือแค่หลักคำสอน แต่เป็นคำสอนของรัฐบาลว่าจะพาประเทศนี้ ไปทางไหน ท่านประธานครับ ในประเทศที่มีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ ในสังคมที่ยกย่องคำสอนเรื่อง การหลีกเลี่ยงอบายมุข เราควรหรือไม่ที่จะเปิดประตูให้อบายมุขกลายเป็นสิ่งที่ถูกต้อง หรือเราควรจะยืนหยัดต่อหลักแห่งคุณธรรมที่บรรพบุรุษของเรารักษามาอย่างยาวนาน เพราะเมื่อจริยธรรมถูก ทำลายลง เราไม่มีสิ่งยึดเหนี่ยว ผู้คนให้ความรับผิดชอบต่อกันเหลือเพียงความเห็นแก่ตัวความลุ่มหลงและในที่สุด เหลือความพินาศ ด้วยเหตุผลนี้กระผมจึงขอใช้สิทธิ์คัดค้านร่างพระราชบัญญัตินี้อย่างถึงที่สุดเพื่อรักษารากฐานคุณธรรมในสังคมไทยไว้ให้แก่ลูกหลาน ท่านประธานครับ ปกติไม่ว่าประเทศไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะมีระดับการพัฒนา เป็นประเทศพัฒนาแล้วก็ยังเกิดปัญหาเมื่อมีธุรกิจคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศ แต่ปัญหาเขาอาจจะน้อยเนื่องจากมีกลไกภาครัฐที่สามารถบังคับ ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นจะบังคับใช้ให้มีประสิทธิภาพก็ต้องมาจากการทุจริตคอร์รัปชันในระดับต่ำเช่น กรณีประเทศสิงคโปร์ ที่รัฐบาลมักอ้างถึงบ่อยๆซึ่งสิงคโปร์เมื่อปีค.ศ. 2005 ที่นายกลีเซียนลุงได้อนุมัติให้มี Entertainment Complex ที่มีคาสิโนในปี 2005 มีการทุจริตคอร์รัปชันต่ำสุดอันดับ 5 ของโลก แต่กรณีของประเทศไทยในปัจจุบันมีการทุจริตอันดับที่ 107 ของโลก สิงคโปร์ได้คะแนนความโปร่งใสอยู่ที่ 84 คะแนน ประเทศไทยได้คะแนนความโปร่งใส ธรรมาภิบาลภาครัฐเพียง 34 คะแนน ห่างกัน 50 กว่าคะแนน ซึ่งไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ เพราะบริบทของสิงคโปร์ตอนที่ทำคาสิโนถูกต้องตามกฎหมาย เป็นประเทศที่มีรายได้สูง มี GDP ตอนนั้น 30,000 ดอลลาร์สหรัฐ ประชากรส่วนใหญ่เป็นประชากรที่มีคุณภาพ มีสัดส่วนประชากรที่อยู่ใต้ความช่วยเหลือของรัฐเพียงแค่ 2% ของประชากรทั้งหมด คราวนี้มาดูประเทศไทยเราครับ ปัจจุบันมี GDP ปีนี้อยู่ที่ 7,000 ดอลลาร์สหรัฐ มีประชากรอยู่ในโครงการความช่วยเหลือของภาครัฐ คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถึง 16 ล้านคน คิดเป็น 20% ของประเทศ ท่านประธานที่เคารพครับ แม้จะมีผู้เสนอร่างกฎหมายฉบับนี้ด้วยเหตุผลทางเศรษฐกิจ อ้างว่าจะสามารถสร้างรายได้ให้แก่ประเทศดึงดูดนักท่องเที่ยว ถึงแม้ว่าจะลดการลักลอบการเล่นการพนันผิดกฎหมาย กับผมก็ขอเรียนว่า ประโยชน์ทางเศรษฐกิจเหล่านี้เป็นเพียงภาพมายาที่ไม่สามารถชดเชยผลกระทบทางสังคมอันเป็นหนักหน่วงและลึกซึ้งที่เกิดขึ้นได้เลยครับ ประการแรก การพนันเป็นเหตุของปัญหาครอบครัวหนี้สินและอาชญากรรมที่เผยแพร่ ที่แพร่หลาย ในประเทศที่มีการเปิดบ่อนคาสิโนอย่างถูกกฎหมายกับประสบปัญหาการเพิ่มขึ้นของอัตราการล้มละลายปัญหาสุขภาพจิตของประชาชนในระยะ ยาวอย่างเห็นได้ชัด ประการที่ 2 การเปิดบ่อนคาสิโนไม่อาจจำกัดเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติผู้มีฐานะดี ได้จริง ย่อมเกิดการรั่วไหลมาสู่ประชาชนทั่วไปโดยเฉพาะเยาวชนและกลุ่มเปราะบางในสังคมซึ่งตกเป็นเหยื่อของการเสพติดการพนัน และถูกล่อลวงเข้าสู่ห่วงโซ่การก่อหนี้หรือนำไปสู่อาชญากรรมทุกรูปแบบประการที่ 3 การที่รัฐจะออกกฎหมายเพื่อเปิดทางให้สิ่งที่ผิดกฎหมายผิดศีลธรรมกลายเป็นเรื่องถูกต้องตามกฎหมายย่อมเป็นการบั่นทอนรากฐานทางคุณธรรมของสังคมไทย โดยเฉพาะเมื่อประเทศไทยมีพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติการพนันถือเป็นอบายมุขที่ไม่ควรสนับสนุนประการสุดท้ายครับ การเปิดบ่อนคาสิโนแม้จะมีการควบคุมแต่ในทางปฏิบัติมักจะตามด้วยระบบอุปถัมภ์ การทุจริตเชิงนโยบายผลประโยชน์ทับซ้อนของผู้มีอำนาจที่จะบั่นทอนความศรัทธาของประชาชนที่มีต่อรัฐและเปิดช่องทางให้กลุ่มทุนหรือกลุ่มอิทธิพลเข้ามามีบทบาทในสาธารณะ กระผมขอยืนยันว่าการทุจริตไม่อยู่ห่างจาก บ่อนการพนันการออกกฎหมายนี้เท่ากับรัฐบาลเปิดช่องให้การทุจริตเกิดขึ้นอย่างเป็นระบบและยากแก่การควบคุมในระยะยาวดังนั้นกระผมขอเรียกร้องให้รัฐบาลพิจารณาด้วยความรอบคอบและมองไกลเกินกว่ารายได้ระยะสั้น เพราะสิ่งที่ท่านกำลังแลกคือความเสื่อมถอยของธรรมาภิบาลความน่าเชื่อถือของรัฐบาลและความศรัทธาของประชาชนขอขอบคุณครับ